วันนี้ยายพินแวะมาเที่ยวไร่แตงโมเงินแสนโว้ย เฮ้ยมัน
เก็บแล้วมาถ่ายอีกนี่
โอ้ยเก็บแล้วมันยังเหลือเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ยายเบนมันเก็บไปจะพาได้ขายก็ได้เป็นหมื่นกว่าแล้วมั้ง
โห
นี่มาดู
โอ้ยดีกับหนูปลูกบอนอีก
มันเพลินพี่แดง
โอ้โห รถนา ลูกนี้จัมเบอร์เลยนี่
มาทางนี้นี่
นี่จัมโบ้ทางนี้นี่
นี่นั่นก็เก็บไปแล้ว
โอ้เก็บแล้วหลงมันอยู่อย่างนั้นโอ้โห
ฉันอยากให้แกมา
โอ้โหปีหน้าหนูไม่ทำ ปีหน้าหนูไม่ปลูกอย่างอื่นแล้วปีหน้าหนูปลูกแตงดีกว่า
ไม่มีไม่มีเราเอาไอเดียนี่เราเอาเราเอารอบแรกเราเอาเรานึกเก็บแต่อีนั้นน่ะเก็บไปหลายกระบะแล้วน่ะทอด
โอ้โห
เนี่ยแล้วขนาดขายแบบถูกแถมมั่งอะไรมั่งอ่ะ ตั้งแต่วันนี้ตกหกพันแล้วเรายังอยู่อีกนะอยู่อยู่อีกครึ่งหนึ่งอ่ะยังขายไม่หมดอ่ะ
โอ้ไร่หนึ่งได้เป็นแสนเลยลงทุนแค่ไม่ถึงหมื่น
ไม่ได้เท่าไรละยี่พินไม่ได้เท่าไรละถ้าเราไปขายแพงๆอย่างนั้นน่ะได้แต่ขายยังมี
ต้องขายต้องขายปลีก
เนี่ยเขาขายอยู่ลูกละห้าสิบบาทอู้
ใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยใหญ่ทั้งนั้นตรงนี้
โอ้โหดูดู
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมันทำไมเยอะอย่างนี้แล้วนะโอ้โห
ถึงบอกว่าอยากอยากให้แกมา
แล้วรถรถนาแล้วใช้น้ำหยดป่ะเนี่ยมีป่ะ
น้ำหยด
อยู่ในนี้ไง
ในนั้นแล้วไม่เหนื่อยอะไรพี่แดง
อืม
เนี่ยเราก็แค่ว่ามันก็แค่มาดูมันลูกมาไอ้นี่ลูกมันมามาปัดลูกมันมั่งอะไรมันมั่ง
ไม่ไม่ต้องลูกมันต้องจับ
เนี่ยเนี่ยวันนี้เขาจะให้เลาะไปบ่มก่อนแล้วเขาทยอย
ต้องต้องกลับลูกมันถ้าไม่กลับเดี๋ยวลูกมันเบี้ยว
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
กี่วันเองนะแล้วนะ
หกสิบวัน
หกสิบวัน
สองเดือน
จากปลูกถึงถึงเก็บหกสิบวันโอ้โหปีหน้าหนูไม่ปลูกแล้วบอสหนูปลูกแตงโมดีกว่า
ต้องเจาะบ่อ
จะบอกตาแดงปีหน้าตาแดงเกษียณออกมาอยู่ที่นาโอ้โหลูกนี้
เนี่ยพี่แดงไอ้เรื่องของเรื่องอะหนูจะบอกพี่แดงให้ที่ทำเนี่ยตอนแรกกับอย่างที่เล่าเนี่ยหลานมันกินของตลาดแล้วมันอ้วก
อืม อืม
อันนี้เขาไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลย
ไม่ได้ใส่เลยแล้วไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยพี่แดง
โอ้ ไออย่างที่ไม่ได้มันฟูรดาโรยก้นหลุมเลยอ่ะ
ไม่อะไรเลยไม่ทำอะไรเลยไม่มีคุณดานไม่มี
อืม
ปีที่แล้ว
อะไรเลย
โอ้แตงโมเงินแสนจริงๆ
ปลอดภัยที่สุดพี่แดงไม่ทำอะไรเลยเราไม่ได้หนูหนูเนี่ยไม่แล้วลูกเนี่ยที่มันลายเราไม่ได้ฉีดยา
โอ้โห แล้วเราต้องคอยกลับมันด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้กลับแล้วไม่ใหญ่แล้ว
จะฉีดยาดูตัวหนอนยังนอนอยู่แอ่งแมงอยู่เลยเนี่ยดูเนี่ย
กลับแล้วกัดตอนเล็กๆเนี่ยที่มันอย่างเงี้ยแล้วมันไปยัดอย่างเงี้ยมันจะเบี้ยวจะอะไรอย่างเงี้ยรู้เลยแหง
เนี่ย
ไหนมันเล็กๆเล็กๆถึงกลับไง
เล็กๆไม่ได้กลับอะไรมันพี่แดงอย่างสมมติอ่ะเนี่ยอย่างมันใหญ่มันเนี่ยมันมาเจอรูเลยแหงก็ลูกมันจะเบี้ยวแล้วก็เนี่ยเราอยู่เออปัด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 อย่างเงี้
นั่นน่ะ อ๋อปะปะผัดให้เขา อื
อ๋
ยปัดปัดนิดเดียวไม่ได้
ม
อปัด
ไปทำอะไรเลย
โอ
ไม่ได้ทำอะไรเล้ย
เล็กยังหวานเลย
หาเราว่าอย่างเงี้ยผมจริงอย่างอื่นเด็กก็เป็นปั่นน้ำหยดใส่มาอย่างเดียว
เขาจะให้หนูมาล้อหนู
ต้องเจาะ ต้องเจาะบ่อบาดาลสักลูก
เนี่ย ลูกลูกอ่อนมันอย่างเงี้ยต้มจิ้มน้ำพริกยังหวานเลยมันจะ
เนี่ยห้าโลฝ่าเลย
จริงอ่ะ โอ้โห
ตูดมันไม่เต็มอ่ะพี่จะหาตูดเต็มเต็ม
มันเป็นยังไงตูดเต็มมันแก่แล้วอะเหรอ
นี่แต่เขามันก็แก่แต่ตูดมันจีบเนี่ยมันแก่แล้วเนี่ยเสียงมันได้
โอ้
อ๋อถ้าตูดมันจีบแสดงว่ามันยังไม่แก่
แล้วเนี่ย อันเนี้ยเสียงมันได้แล้ว
เข้าท่าเข้าท่า
พี่
เสียงมันได้แล้วแต่มันก็ได้บางอันตูด
ต้องได้ต้องพรวนหญ้ามันมันไม่ขึ้นเลย
ไม่ต้อง
ไม่ทำอะไรเลยพี่แดง
ก็เขาใช้นี่ไงมันแดง
อ๋อน้ำหยดอยู่ในนี้แล้วเนาะ
นะ
จากเขาใช้พลาสติกอยู่แล้ว
เนี่ยนะอย่างอันนี้อย่างเดียวพี่แดงที่เวลาที่ว่าเรายุ่งเนี่ยคืออ่ะสมมติเนี่ยมันมีมาเถามันเนี่ยนะพี่แดงในเถาเนี้ยมันมีลูกอะนะ
อืม อืม
เนี่ยเถามันเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเถามันเนี่ยพอเถามันเนี่ยมันจะมีแขนงเนี่ยไอ้แขนงเนี่ย
อืมนั่นแหละ
เนี่ยนะอีกแรกๆอ่ะแขนงที่มาจากแขนงหนึ่งสองสามเนี่ย ถ้าเราถ้าถ้ามันแตกมาถ้าเราถ้าเรานั่นอ่ะเราตัดเลยตัดแขนง
อ๋อจากจากโคนหนึ่งสองสามมานะ
อ๋อ
อ่าตัดมาหมดเลยสักหนึ่งมันจะได้ลูกเนี่ยถ้าลูกมันจะใหญ่มันจะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยมันจะสวยเนี่ยลูกทรงมันจะสวยเยเพียน
อื ม อ๋อ
ถ้าถ้า
อ๋อ
ต้องตัด
ไปอยู่ลูกต้นๆน่ะมันจะไม่สวยแล้วไอ้แขนงเนี่ย แรกๆเราจะตัดเพราะมันจะยาวมันจะยาวแข่งอีแม่มันจะแย่ง
อ๋อ อ
อ๋อ
น้ำเลี้ยงอีแม่แล้ว
ื ม
อ๋อ
ลูกมันจะเท่ากำปั้น
อ๋
เราก็ตัดเลยเอาแค่
อ๋อ
อ
ชายตกร่องเนี่ยเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่
อ๋อ
อ๋อ
ตัดแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันยังไปยาวเลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
แต่เราไม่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 คุมลูกมั่งอะไรมั่ง
อืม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 
แล้วถ้าลูกต้นๆน่ะลูกทรงมันจะไม่สวย
อ๋อ อ๋อถ้าต่ำกว่า
นี่ได้หลายเลยเนี่ย
เออ
สิบสองข้อลูกมันจะไม่สวยต้อง
อ่าเก้าสิบเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกต้นเนี่ยพี่แดงเนี่ยเราตัดไม่ทันนะทรงมันก็จะหุ่นแบบนี้เนี่ย
อืม เอ
อ๋อ
อ่ามันจะใหญ่ไม่ได้
อ
อ๋อถ้าสิบสองข้อขึ้นไปอ่ะ
อืม
นั่นแน่มันจะไม่ใหญ่มันจะ
มัน
มัน
อ๋อ
ก็เพลินไปเลยทีเนี้ย
เอาเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นหนูหนูไม่
ถ้าเราพอมันออกลูกเราต้องนับถ้าสิบ
แน่
อืม
สองข้อแสดงเราก็ตัดเลยเก้าก็
เก้าก็ได้เราเอาไว้ตั้งเก้าสิบเราคือคือเราไว้ให้มันไล่เรียงกันไงยายพิน
อืม
งั้นแหละแต่
เราไว้ให้มันไล่เรียงกันว่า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 พอพอเริ่มใหญ่ให้มันใหญ่พร้อมๆกันถ้าไอ้
อืม
อ๋อ
ลูกนี้ไว้ลูกอีเถาอื่นไม่ไว้บางทีเถาเนี้ยติดเก้าใหญ่เรารู้รอบข้างว่ามันยังไม่มีเราก็อีเถานี้เลยพี่สิบสองแต่อีเพิ่มอื่นๆที่ติดที่หลังแปดเก้าแต่คือลูกอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อื
เท่ากันเราปล่อยมันก็จะใหญ่พร้อม
ม
อ๋อต้องนับข้อ
กันแต่อย่างนี้ลูกใหญ่มันก็กินตะพืชเลย
อืม
อ๋อ
ลูกใหญ่มันก็กินตะพืชเลย
โอ้โหลูก แค่หกสิบวันไม่น่าเชื่อมันจะขนาดนี้เนาะ
โอ้ มัน
ปีหน้าแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จ
ระยะเวลาสั้นเนาะ
เออปีหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จเราทำมั่งดีกว่า
ดีก็ทำอย่างอื่น
เราว่า
ดีก็ทำอย่างอื่น
เนี่ยถ้าเรามีเวลาถ้าเราไปขายตามปีกๆอ่ะมันจะได้แพงไอ้มิ้นมันเคยไปรถกระบะนางไปที่อำเภอน่ะห้าพันกว่าบาท
หนูกินซื้อกินลูกละเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทลูกใหญ่อย่าง
ใช่ใช่
แพง
ใช่
เงี้ย
แพงแพงแพงเจ็ดแปดสิบเนี่ยอย่าง
ใช่ใช่
เจ็ดแปดสิบ
เงี้ย ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดสิบเนี่ยรถนา
เนี่ยเราแตงใหม่เงี้ยมันตัดใหม่เงี้ยมันจะกรอบ
เมื่อกี้นะไปให้พี่เลินลองลูกหนึ่งพี่เลินเขาก็ให้พี่เชียนที่ถมดินเลยพี่จะดูใหญ่
เจ็ดแปดสิบเนี่ย
อืม
แหมที่เลยบอกไปดูให้ได้ไปดูให้ได้
โอ้หนูไม่คิดว่ามันเยอะขนาดนี้
เออพี่ถึงมีพี่ถึงพันไงยายพีช
โอ้โหเป็นหนูหนูก็เพลิน ก็เนี่ยถ้าหนูซื้อกินน่ะแปดสิบบาทนะลูกขนาดเนี้ยแล้วนานเนี่ยโลละสิบสองบาทสิบห้าบาทเนี่ยแล้วอย่างนี้ไม่ตั้ง
นี่กกเอาไว้ลูกเดียวเลยเหรอรถนา
เนี่ยปกหนึ่งอ่ะอีเนี้ยเนี่ยปกหนึ่งอ่ะหนูเอาไว้สามสิบบาท
โห อีนี่ไม่ตั้งหกเจ็ดโลเหรอเนี่ย
กกนึงอ่ะหนูเอาไว้สามเครือสามเถาเนี่ยสาม
ไว้สามเครือ
อ๋อ
เถาเนี่ยพี่แดงพอมันแตกมาปุ๊บเราตัดยอดทิ้งตัดยอดใหญ่ทิ้งแล้วมันก็จะมีเครือสามเครือสามเครือนี่คือเราไว้เครืออันแม่อันนึงอันเผื่อฟาวอันนึงไว้คุมร่องแต่ว่าจะทำใหม่ใหญ่เนี่ยจะลองเดี๋ยวจะทำน้องขาจะเอาไว้แม่มแค่สองเครือ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อื
แล้วเอา
อ๋อ
ม
กกนะเอาลูกเดียวอีอื่นพอได้ลูกได้อีอื่นปล่อยมันจะเก็บทิ้งดูที่มันจะใหญ่แค่ไหน
อ๋ออีนี้เอาไว้สองลูกกก
สองลูกมั่งแล้วแต่ลูกนึงมั่งแล้วแต่มัน
กกละสาม อ๋อ
เนี่ยเนี่ยถ้าเท้าต้นๆน่ะทรงมันจะแบบนี้นะยีพินเนี่ยแค่อะไรหนึ่งสองสามสี่เนี่ยทรงมันก็จะกลม
อ๋อ อ๋อ
อ่าไม่สวยแต่คือเนี้ยพออีพวกนี้ใหญ่แล้วเราต้องเอามันไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้นะถ้าถ้าอย่างเงี้ยทรงมันก็จะไปแบบนี้เนี่ยมันยังไม่ยังไม่แก่
อ๋อถ้าสามสี่เนี่ยคือว่ามันอาหารมันได้น้อย
เออแต่แต่ถ้าเป็นแตงไร่อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเก็บแล้ว
อ๋อ
ที่มันแดงแต่มันไม่หวาน
ใช่ต้องมา
เขาเก็บแจงเขาเรียกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่แดง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เขาไปค้าพอเขาไล่เนี่ยเขาต้องเยอะเอาคนมาเก็บเก็บแล้วเขาก็มากองมีพ่อค้ามารับ
อ๋อ อ๋อ
ถ้ามันแก่จัดมันก็จะไปกระเทือนมันจะเสียง่าย
อ๋อ
อื
จะช้ำแล้ว
ม
อ๋อ
ไหนจะไอ้ไอ้ลงพวกอ่างทองมันจะมารับ
อื
อ๋อ
ม
แตงเราถึงได้อร่อย
อันนี้เพื่อนเพื่อนยายพินนะมาได้เลย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเราเก็บไปอ่ะอ่อนหน่อยเก็บไปอาทิตย์นึงอะแดงแจ๊บแต่อาจจะไม่
เนี่ย
อ๋อ
หวานเจี๊ยบ
เออแต่มันไม่เสียนะ
อ๋อ
แล้วเราไม่มีอะไรเลยพี่แดง
ใช่ใช่ที่ ที่ที่เราซื้อกินมันแดงจริงแต่มันไม่หวานอันนี้อันนี้มันแดงน้อยแต่หวาน
อืม แล้วเขาบอกว่าแตงไร่อ่ะอย่างที่พวกพี่น้องพี่เลินที่เขาเคยอยู่ปากช่องที่เขาอยู่ใกล้พวกไร่น่ะเขาบอกอย่างเงี้ยอย่างเวลามันจะเก็บมาพี่แดงมันจะฉีดยาเลยฉีดทั้ง
อ่ะ
อ๋อ
พื้นเลยไม่รู้ยาอะไร
อ๋อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมาถึงมาเก็บ
สารเร่งแดงป่ะ
เร่งให้หวานป่ะ
เร่งให้หวานเร่งให้แดงป่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยยอมรับจริงให้ปุ๋ยหวานนิดๆหน่อยๆก็อย่างถังนะพี่แดงน่ะอย่างเวลารดน้ำแล้วใส่น้ำหยดแล้วอย่างวันไหนจะใส่ปุ๋ยอะ
อืม ปุ๋ยหวานใส่ปุ๋ยไม่เป็นไรไม่มีพิษเราใส่เยอะก็ไม่เป็นไร
ไม่เยอะใส่เยอะไม่ได้แต่เยอะลูกเหี่ยว
อืม
อ๋
ปุ๋ยหวานอ้าว
เอาอย่าง
อ
เลยมาปุ๋ยหวานโลนึงอ่ะปุ๋ยหวานโลใส่ในน้ำ
ปล่อยมาตามน้ำเลยป่ะเนี่ย
ไปในน้ำไอ้สิบสิบห้าสิบห้า
อ๋อ
โลเขามีสูตรขังหนึ่งมันได้สามโล
อื ม
ไร่หนึ่งใช้ปุ๋ยสามโล
เอ้ยมันมันแต่มันมีวันวันวันนั่นนะสองวันสามวันหยดหยดหยดสองวันสามวันหยดไหนวะยี่พี่ลูกใหญ่ที่สุดเมื่อกี้เราเจอลูกใหญ่ตรงไหนวะ
ช่วงช่วงท้ายๆเนี่ยนะ
ตรงโน้นน่ะที่หนูจับปะสักเจ็ดแปดโน่นนู่นน่ะ
ไหน เออลุงนู้นลุงนู้น
นู่นนู่นน่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลย
โอ้โห
เอาไปให้แกบ่มเอาไปให้แกบ่มลูก
ถ้า โอ้โหถ้าถ้าถ้าสาถ้าสามสี่ข้อลูกมันจะกลมไม่ใหญ่ข้อหมายความว่าโคนแตกเนี่ย
ไปเลย แต่แล้วแต่อีเนี้ยแก้ไม่ได้ อันเนี้ยเนี่ยแก้ไม่ได้อย่างหนึ่งเวลาแตงแก่เนี่ยมันจะมีเนี่ยที่มันจะเหี่ยวตายมั่งอะไรเพราะมันมันเป็นธรรมชาติของมันร้านขายยา
อืม อ๋
อ๋อ
มันบอก
อ
มันหมดอายุมันน่ะ
เขาบอกว่าธรรมชาติของมัน
อาหารมันหมดแล้วอ่ะ
อืม
เขาเรียกเขาเหี่ยวมันธรรมชาติของมัน
โอ้ โห เอ็งเอ็งใส่รถให้หนูสองร้อยบาทรถนาหนูเอาสี่ลูก
มันยังไม่จัดมาก
อ๋อยังไม่จัดโอ้โหมันยังไม่จัดมันยังใหญ่อย่างนี้เลยแต่
แต่มันแก่แล้วเนี่ยไปบ่มอีนี้พี่ให้อ่อนลูกให้ให้ไปแดงอุ้มไป
โอ้โห หนูอุ้มไม่ไหว
มาจากที่ลูกละห้าสิบอ่ะ
เอามาให้อะไรก็เล่า
เอาไปเถอะอันนี้ให้แล้วจะเอาอีกแล้วนะยังหมดแล้วไงจะเอาอีกแล้ว
โอ้โห
ยัง
เอาไว้ให้ได้กิน
อ้าวอย่างนั้นอย่าเอาไปเดี๋ยวส่งอย่าเก็บไว้ให้
เดี๋ยวไป
อันนี้แต่
โอ้โห ลูกเนี่ย
เอาลูกใหญ่ๆเลยนะแม่เขามาจากที่เนี่ยก็ญาติพี่น้องมาจากที่ลูกละห้าสิบสามลูกร้อยพอใจเอาไปแค่ไหนเอาไปค้ำก็จะตายเลย
ใคร ใครแบกได้ แบกละร้อย
วันหลังไอ้ชวนไอ้แตนชวนยี่หมายมายายเวียน
ถึงถึงว่าที่เลินบอกลงไปดูลงไปดูให้ได้ลงไปดูให้ได้
โอ้โห แล้วลูกนี้จัมโบ้เลยแล้วอีนี้ก็ยังไม่แก่
มันแก่แล้วมันไม่ใหญ่ไปกันนี้แล้วยายพินเดี๋ยวนั่นเดี๋ยววันนี้พี่เลยเขาจะให้พี่เลาะสักร้อยลูกแล้วเอาไปไว้สักสองคืนอย่างเงี้ยเลยเลื่อนตรงนี้
ละ เดี๋ยวหนูเอา เอาแล้วนะหนูเอาสองร้อยบาทหนูจะไปกวาดเขา
มาละตอนเนี้ย
จ้ะใส่รถไปเลยเผื่อหนูใช้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเอาไปถึง
ใส่เข่งไปนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยายพิน โอ้โห ไม่ต้องเอานั่นมาเดี๋ยวหนูจะเปิดไปกวาก ญาติฝากอะไรเพื่อนไหนๆมาถึงไร่แตงแล้วแต่แดง
ให้เขาค้างให้เขาค้าง
ให้เขาค้างไปยังไม่ได้กิน
เออให้เขาค้าง
ไม่ต้องเอาใหญ่มากเท่าไหร่แล้วนะ
ให้เขาค้างเอาให้เขาค้างเอา
อันแน่นั่นแน่
อันนี้รุ่นเดียวกันป่ะรถนาเนี่ย
ก่อนก่อนสามวัน
อ๋อ
ปลูกก่อนสองวันพี่แดงแต่
แต่อย่างนี้ก็อีกปีกว่าเนาะ
อุ้ยหนูเก็บไป
อ๋อหรือเก็บไปรอบแล้ว
เก็บไป ก็บอกว่าขายที่บ้านน่ะได้ห้าพันป่าแล้วอยู่น่ะไปบ้านในกองกัน
อ๋อ อ๋อ
ไร่ละเป็นแสน
แล้วเก็บได้แล้ว
เก็บได้แล้วเก็บก่อน
ลูกเล็กๆก็หวานนะยายพินเคยมาเก็บมาก่อนเดี๋ยวรัก
คืออย่างนี้พี่แดงทีนั้นน่ะหนูจะเก็บก่อนมันปลูกที่หลังตรงมันแต่หนูอั้นยอดเนี่ยอย่างสมมติว่าพอมันลูกอ่ะเนี่ยพอลูกมันเท่านี้นะพี่แดงเนี่ย
อืม นั่นแหละ
สมมติมันใหญ่เท่านี้เราพอนะเราก็ตัดยอดเลย
อ๋อ
ต้นของยอดตัวเนี้ยนะ
ตัดยอดมันประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันจะใหญ่ไวแล้วแก่ไว
อ๋อ อ๋อ
และอีนั้นน่ะหนูก็กลัวมันพร้อมกันหนูก็อั้นยอดอีนั้นก่อน
อ๋อ
อีนั้นมันถึงได้เก็บก่อน
อ๋อ
อ๋อตัดยอด
พอพอลูกได้ขนาดแล้วก็ตัดยอดทิ้งเลยพอถูกใจพอแล้ว
ตัดยอดเลย เนี่ยแล้วพอเนี่ยพอมันสร้างลูกได้ลูกลูกประมาณใหญ่ก็นิดนึงอ่ะวันหนึ่งมันใหญ่ล้มเต็ม ตอนที่มันจะขยาย
อืม ที่เริ่มโตนะนะ
มันไหนจะเริ่มโตของมันอ่ะพอมาโตแล้วมันก็ชนะ
โอ้ วันเป็นเซนเลยเนาะ
วัน
เจ้าของไม่ปิดบังความรู้เลยมาได้เลยเนี่ย เนี่ยโอ้โห
ก็มันอย่างเงี้ยเนาะ
ใครๆจะซื้อกินเพื่อนยายพินมาเลยนะเนี่ยพิกัดปูก้าโพตลาดแก้วนะแตนปลอดสารเลยเนี่ย
อย่างนี้ถ้าเราปุ๋ยคอกใส่เนาะก็ดีไม่ต้นนา
นี่เนี่ยมันตอนแรกค่ะพี่แดงเราก็ดูอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ดูในยูทูบยูทูบมั่งอะไรมั่ง
อืม
ศึกษาเอาก็บอกไอ้เรื่องของเรื่องอ่ะแต่ก่อนเนี่ยไอ้เฟิร์สน่ะมันกินแตงตลาดแล้วมันอ้วกอันนี้เรียกว่ากินขี้แดงอ่ะยังไม่เห็นมันเป็นอะไรเลย
อืม มันใช้ได้
ไม่เป็นเมื่อเช้าหลานหนูก็กินสองลูกแล้วนะ
แล้วก็ไม่ยากเลยเนาะ
เนี่ยสมมติว่าติ้งต่างว่าเรามันออกลูกแล้วนะถ้าไม่ติ้งต่างหลักเรื่องจริงเจ้าของเขาบอกว่า ถ้าเราจะเอาลูกแค่ไหนนะ นับไปถ้าสามสี่ข้อแล้วแตงมันออกลูกสี่ข้อห้าข้อนะแตงลูกมันจะไม่สวยมันจะกลมจ้ะ ปีที่แล้วยายพินก็มาถ่ายนะเนี่ย นับข้อจากไหนแล้วจากโคนต้นไปเนี่ยจ้ะเนี่ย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  เนี่ย เนี่ยถ้านับแล้วน้อยข้อแตงลูกมันจะไม่สวยบังคับลูกไม่ได้จ้ะ เนี่ยอันนี้เขาเอาไม่ทันเนี่ย ถ้าสิบสิบสองข้อสิบข้อขึ้นไปลูกมันจะใหญ่สวยจ้ะ ใช้เวลาแค่หกสิบวันเองปีนะ ล่วงแตกเลยไงน่ะ
ลองลองลอง ลองลองลอง
มันไม่ได้แตก
ลองเลยลองผ่าดูจะลองอยู่
เดี๋ยวเอาเทพื้นดีกว่า
<laughs>
ไม่ได้แตก
ลองเลยลองเลยเอ๊ะกันนี้เดี๋ยวกินเลยอย่าลองเลยจะลองมันอยู่อยากรู้เหมือนกัน
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โหนั่นหนูเองมีมีดป่ะ
นี่จะไปผ่าที่ร่องนั่น
มาหนูช่วยถือ ดูจะถือ
อีเนี้ยต้องนั่นเลยอย่าพินอย่าพินให้อย่าพินอุ้มยากไม่ได้อีเนี้ยต้องไปผ่ากินอย่าบ่มอย่าเสีย
มันลวกก็ไม่แรงนะ
ไม่ได้พี่แดง
ช้ำเลย
พี่แดงมันช้ำเอ็งอุ้มไปที่เดี๋ยวอุ้มไปที่รถ
มามาไปนั่ง
ได้กี่ลูกได้กี่ลูกเดี๋ยวเพิ่งได้สอง
มา
อีลูกสามลูกแถม
นี่อะลูกนี้แถมไปเลยลูกถามไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาวันเองแถมให้หนูเยอะแยะเอามาแค่สี่ลูกพอแล้ว
ไอ้ลูกนึงเอาลูกละห้าสิบบาทไอ้ลูกนึงพี่ไปรอที่นู่นเดี๋ยวพี่ไปรอที่แค่เอาไม่หน้ารถ
จ้ะเอาลูกแตกแถมพอแล้วแค่ลูกใหญ่นี่ก็ใหญ่จัมโบ้
ลูกใหญ่นี่ก็พอแล้วสองร้อยอ่ะ โอ้โห
โอ้โหแม่พี่น้องกันอะไรล่ะ
โอ้โห
เลี้ยงปลาก็ได้สบายเลย
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเมื่อกี้ยายพินไปซื้อกบมาแล้วแวะมาดูไร่แตงเดี๋ยวไปกินแตงกัน ปีหน้าหนูทำแน่ แล้วแรงหนูจะมีป่ะเนี่ย
ไปทำบอลดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปทำ
แต่แดงบอกปลูกบอลดีที่
ค่าก็ได้อยู่แต่แกไม่ได้แล้ว
ปีหน้าทำนาเราว่าดีจังเลยน่ะ
ยี่สิบโลทั้งเนี่ยสอง
เขาเสร็จจากช่วงนาจากพอเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ไถทำเลยยกล่องทำเลยเนี่ย
ใหญ่ก็ซื้อเป็นเป็นร้อยแล้ว
ต้นทุนก็ไม่มากแต่ขอว่าแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำเท่านั้นแหละ แตงมันจะขาดน้ำไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวพินพาก่อน โอ้ยเดินไม่ไหวเลย เขาบอกว่าแตงเนี่ยเก็บแล้วมันต้องบ่มวันสองวันก่อนนะมันจะแดงเพิ่มขึ้นจ้ะ แต่ว่าถ้ากินเลยมันก็หวานนะ แต่สีมันจะชมพูชมพูแต่มันจะไม่แดงจัดจ้ะ โอ้โห ขาจะพินไม่ดีลุยลุยนา ล่องกับ ล่องเจ็ดสิบเซนเนาะ ยกล่อง
ไปก็ไถตลบสองรอบไปกลับ
ตลบสองรอบไปกลับ ที่นี้เนี่ยปีที่แล้วยายพินก็มาเนี่ย ไปตั้งใส่รถไปเลยเอาเอาแดงรับไปนี่หน่อย
เดี๋ยวถอยมา
โอ้ยแค่ลูกใหญ่ก็เป็นร้อยแล้วรถนา
รถนาพอแล้วรถนา โอ้โหมาให้มาให้นี่พอแล้วเนี่ย
แค่ลูกใหญ่หนูก็ซื้อกินเป็นร้อยแล้วลูกหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเป็นร้อยเนี่ยเนี่ยเงี้ย
พี่น้องที่ที่ไหนล่ะ
โอ้พี่น้องกันอีกแล้ว พี่น้องนะมันต้องให้กันแมงไม่ใช่พี่น้องมาทับถมอย่างนี้โอ้มามีดเดี๋ยวหนูไปเอามีดก่อนมีดเองมีป่ะ
มีแต่มิดเล็ก
เดี๋ยวอยากกำลังกินเลยเนี่ย
มันจะอมเปรี้ยว
ถ้าถ้าตัดปุ๊บมากินเลยมันจะ
อืม
เปรี้ยว
แต่หนูว่ามันหวานหนูชอบมันกรอบ
หวานด้วยเปรี้ยวด้วย
มันจะ
เนี่ยเนี่ย
จะกินได้เยอะ
กรอบนะ
มันจะกรอบ
กรอบ
อ่าแล้วถ้ากินถ้าพี่แดงถ้าเรากินของตลาดอ่ะบางคนถ้าแพ้ยาง่ายๆอ่ะปากมันจะแห้ง
อืม ใช่มันใช้ยาเยอะ
เฮ้ย
เออรู้เลยลิ้นอ่ะคนคนที่แพ้ง่ายยาง่ายเนี่ย
ใช้ยาเยอะ อันนี้ปลูกใหม่ไงรถนาเนี่ย
ไหนอีนี้ไงหมด
อืมหมดแล้ว
ไม่ใช่บ้านหลังนี้ปลูกใหม่ไง
แล้วอีนี่ อ๋อบ้านลูกพี่ต้อย
ใหม่เพิ่งปลูกอ่ะ
ถึงว่าเพิ่งเห็นนะ
บ้านลูกพี่ต้อย
แล้วถ้า
อืม
ถ้าเขาบ่มแล้วน่ะเปลือกมันจะบางสีชมสีแดงมันจะนั่นขึ้นแล้วมันจะแดง
เปลือกมันจะบาง มัน
อืมจะแดง
แต่ว่ามันจะไม่กรอบ
มันก็กรอบนะ
หนูไม่ชอบหนูก็ชอบใหม่ๆอย่างเงี้ยหนูชอบอย่างเงี้ยกรอบๆที่
หนูไม่ชอบอ๋อชอบกินสด
อืม
สดๆอย่างเงี้ย
ๆชอบกินสดๆอย่างนั้น
อือหือ
ในนี้เก็บไปแล้วไงรถนาเนี่ยโอ้
เก็บแล้ว อีเนี้ยชุดแรกที่เอาไปให้ยีวินลูกน้อยๆนะไงหรือหลังๆนั่นน่ะ
อื ม
อีเนี้ยได้หมื่นพัน อีเนี้ยมันเสียมาครึ่งนึง
อืม อืม
มันโดนยา
มันโดนยาฆ่ายายาหมาแดง
โอ้ยังก็ได้ ก็ยังได้เป็นหมื่นนะ
ได้เป็นหมื่นแต่ถ้าขายอย่างหนูอะนะถ้าขายอย่างคนอื่นก็
อืม แล้วก็คงจะได้เยอะกว่าอ่าได้เยอะกว่า
หมื่นห้า
ลูกใหญ่ร้านนั้นน่ะร้าน
เนี่ยละเป็นร้อยเนี่ยรถนา
เป็นร้อยลูกหนึ่งอ่ะ
ใช่ไอ้มิ้นมันเคยไปขายในเน็ตไปขายที่ทำงานก็สั่งลูกละเก้าสิบแปดสิบแล้วเขาก็ชอบ
เป็นร้อยเนี่ย เป็นร้อยอ่ะ
โลละสิบห้าบาท
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เป็นโล แล้วลูกนั้นไม่ตั้งห้าหกโลเลยนะ
บางทีเนี่ยบางทีพี่ขายอยู่ที่ที่อ่ะพี่พี่รุ่นอีรุ่นที่เนี้ยยังไม่ใหญ่อย่างนี้พี่บอกลูกละหกสิบเขาก็เดินเลือกเอาเลยลูกแต่ลูกเล็กกันนี่อี
ใช่เป็นร้อยเนี่ย อื
อือ
ม
ที่เนี้ยเนี่ย
หือ
ให้คัดเอาเลยนะ
นั่นแหละเนี่ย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 อย่างเงี้ยเนี่ย
เจ้าของเฮ้ย
อืม
ค้างก็สองหลายหลายคืนนะได้พี่แดงค้างได้ไม่เป็นไรเนี่ยไหนมันแก่แล้ว
เอาค้างเอาค้างก่อนนะ
มาหาความรู้ได้เลยนะเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยมันเหลือง เนี่ยเหลือง
อื
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากมา
ม
เนี่ยว่าเนี่ยเรารู้ไว้